สวัสดีนักลงทุนทุกท่านค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการตั้งค่าของ Nurse Way นะครับ ที่ผมใช้อยู่นะครับ สามารถทำกำไรได้ในระยะยาวได้เลยนะครับ ตั้งแต่เดือน สอง นะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับทำกำไรไปได้ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ครับ ซึ่งถือว่าค่อนข้างกำไรช้าหน่อยนะครับ แต่ว่าความมั่นคงถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวครับ สำหรับการตั้งค่านะครับ มี สอง รูปแบบครับสำหรับคนที่มีทุนขั้นต่ำ หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับ กับ ท่านที่มีทุนขั้นต่ำคือ ห้าพัน ดอลลาร์นะครับ เลเวลเลทที่เขาแนะนำนะครับ ให้เป็น หนึ่งต่อ สองร้อย เท่านั้นนะครับ หากน้อยกว่านี้นะครับ อี เอ ก็จะออกออเดอร์น้อยลงนะครับ แต่ถ้าหากว่า เลเวลเลทมากกว่านี้นะครับ อี เอ ก็จะออกออเดอร์มาก ขึ้นนะครับทำให้การควบคุม การออกออเดอร์นั้นผ่านทาง เลเวลเลทด้วยเช่นกันครับ ดังนั้นให้ใช้แค่ หนึ่งต่อ สองร้อย นะครับ สำหรับ ตัวขั้นต่ำ หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับ Signal ของเขานะครับ สามารถทำกำไรไปได้ สามร้อยห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ อ่า นี่ครับ ตามนี้ครับ แต่ว่า อี เอ ตัวนี้นี่จะออกออเดอร์ช้าหน่อยนะครับ บางทีผมเคยรอ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์เลยนะครับ กว่าจะออกได้แต่ละออเดอร์นะครับ ผลตอบแทนก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะครับ ส่วนสำหรับ ทุน ห้าพัน ดอลลาร์นะครับ ซึ่งกำไรก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ แต่ว่า อี เอ จะออกออเดอร์บ่อยขึ้นประมาณหนึ่งครับ ซึ่งผลตอบแทนของเขานะครับ ก็จะอยู่ที่ สี่พันเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตลอดระยะเวลา สาม ปีนะครับ ประมาณ สาม ปีเขาสามารถทำกำไรไปได้ สี่พัน กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งถือว่าสูงมากๆเลยนะครับ โอเคครับ เรามาดูการตั้งค่ากันเลยนะครับ วิธีการตั้งค่าก็ง่ายๆนะครับ ก็ให้เราเลือก คู่เงินมาก่อนนะครับสำหรับท่านที่มีทุนขั้นต่ำ หนึ่งพัน นะครับ ก็ให้เพิ่มคู่เงิน เอ ยู ดี ตามนี้เลยนะครับ ให้เปิดมาแค่เพียงหนึ่งกราฟเท่านั้นนะครับ และกดไปที่ เอ็ม สิบห้า ครับ เพราะ อี เอ ทำงานที่ เอ็ม สิบห้า นะครับ ลาก Nurse Way เข้ามาครับ การตั้งค่านั้นก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ให้ทำตามนี้ได้เลยครับ ในช่องนี้นะครับ ให้เราคัดลอกคู่เงินของเขามานะครับ เปิดแค่กราฟเดียวเท่านั้นนะครับ และเอามาวางในช่องนี้ครับ จากนั้น ให้เราเลือกตามนี้เลยครับ Only one symbol เป็น false นะครับ Use Auto Lot Equity นะครับ สองพัน นะครับ อ่า ตรงนี้ครับ ตรงคำว่า Auto Lot นะครับ ทุน หนึ่งพัน ของเขานะครับ ให้แนะนำให้ใส่ที่ สองพัน นะครับ ก็คือ ตามนี้ครับ และตรงสุดท้ายนะครับ Recovery Mode ให้เป็น True นะครับ แล้วก็ตรงนี้ให้เป็นเลขสามนะครับ โอเค การตั้งค่าก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็ให้กดโอเคครับ เปิดมาเพียงแค่หนึ่งกราฟเท่านั้นนะครับ และถ้าหากว่าเราอยากรู้ว่า อี เอ ทำงานถูกต้องไหม ให้กด Hit All ตรงนี้ครับ ว่า อ่า อย่างนี้นะครับ คู่เงินเรียกมาแค่สองคู่เงินอย่างนี้ถือว่าไม่ถูกต้องนะครับ ลองเพิ่มมานะครับ ตรงนี้ควรจะเป็นสามคู่เงินนะครับ เอ ยู ดี เอ็น แซด เอ ยู ดี ซี เอ ดี ขาดไปคือ เอ็น แซด ดี ซี เอ ดี นะครับ ให้เรากดเพิ่มขึ้นมาครับโอเคครับ ตอนนี้ก็จะเป็นสามคู่เงินแล้วนะครับ ตรงแล้วนะครับ จากนั้นให้เรากด Show All ใหม่ครับ ว่าตอนนี้ อี เอ เรียกกราฟมาแล้วหรือยังนะครับ และให้กด Hit All ใหม่ครับ อ่า ตอนนี้เหลือแค่สามกราฟถือว่าถูกต้องนะครับ การตั้งค่าสามคู่เงินนะครับ สำหรับทุนขั้นต่ำคือ หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับ โอเค ต่อไปทุนขั้นต่ำ ห้าพัน ดอลลาร์นะครับ ก็ให้เราแค่เลือกตรงนี้ครับ ใส่เป็นคัดลอกทั้งหมดครับ อ่า วางที่เดิมได้เลยครับ ส่วนคอมเมนต์นะครับ เราสามารถเปลี่ยนเองได้เลยนะครับ เป็นอะไรก็ได้ครับ ตรงนี้ไม่มีผลกับการออกออเดอร์นะครับ เป็นแค่การตั้งค่าบอกเฉยๆครับ ส่วน Auto Lot นะครับ ตรงนี้ให้เป็นตามของเขาคือ สามพัน นะครับ โอเคครับ การตั้งค่าก็มีเพียงเท่านี้ครับ และให้เรากดโอเคครับ คู่เงินจะไม่เรียกออกมาเองนะครับ ให้เรากด Show All นะครับ และกด Hit All นะครับ แบบนี้ถือว่ายังไม่สมบูรณ์นะครับ เราเข้าไปตั้งค่าใหม่ครับ กดโอเค และกด Show All อีกครั้งครับ อ่า และเราลอง Hit All ใหม่ครับ อ่า ตอนนี้คู่เงินเรียกกลับมาครบทุกช่องแล้วนะครับ หากว่ากด Hit All แล้ว คู่เงินยังไม่หายไปก็แสดงว่า อี เอ เรียกคู่เงินกลับมาใช้งานครบทุกตำแหน่งนะครับ การตั้งค่าของ Nurse Aid Way ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับท่านใดที่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับ สามารถทักติดต่อเข้ามาได้ครับ สำหรับความแตกต่างกันนะครับ ระหว่าง Nurse Aid Way ทุนขั้นต่ำ หนึ่งพัน กับทุนขั้นต่ำ ห้าพัน นะครับ ความเสี่ยงของทุนขั้นต่ำ หนึ่งพัน จะมากกว่านะครับ มีโอกาสพอร์ตแตกอยู่ครับ ส่วนทุนขั้นต่ำ ห้าพัน นะครับ มีโอกาสพอร์ตแตกน้อยกว่าครับ ซึ่งความต่างกันก็มีเพียงเท่านี้ครับ สำหรับท่านใดนะครับที่มีคำถามนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ